สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับครูอ้อนะคะ คุณครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ นักเรียนคะนี่เป็นคลิปการเรียนการสอนออนไลน์ของเราครั้งที่สามสิบห้าแล้วนะคะ ก็จะตรงกับวันที่สามกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมีการทำแบบทดสอบ ซึ่งเป็นแบบทดสอบของหน่วยการเรียนรู้ที่สองค่ะชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่ามุ่งสู่ความฝัน ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะคะ เราจะมีการเรียนเนื้อเรื่องในบทเรียนนะคะ สองบทเรียนนั่นก็คือบทเรียนที่สาม ชื่อเรื่องว่า ป่านี้มีคุณ และบทเรียนที่สี่ ชื่อเรื่องว่า อาหารดีชีวีมีสุขค่ะ ก่อนที่จะทำแบบทดสอบนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกี่ยวกับบทเรียนที่สาม และบทเรียนที่สี่ให้นักเรียนได้ฟังกันนะคะ ว่าเราจะสอบกันเรื่องอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ แบบทดสอบหน่วยที่สอง ชื่อหน่วยว่ามุ่งสู่ความฝัน จะทำแบบทดสอบในบทที่สาม เรื่องป่านี้มีคุณ ซึ่งจะออกข้อสอบทั้งหมด สิบห้า ข้อ และบททด บทที่สี่นะคะ บททดสอบที่สี่ ก็คือเรื่องอาหารดีชีวีมีสุข ก็จะมีแบบทดสอบทั้งหมด สิบห้า ข้อ รวมแล้วก็จะมี สามสิบ ข้อ สามสิบ คะแนนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการทำข้อสอบกันนะคะ ซึ่งจะเป็นการทบทวนให้กับนักเรียนค่ะ บทเรียนที่สาม เรื่องป่านี้มีคุณ จะออกข้อสอบเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง นักเรียนสามารถดูจากหนังสือภาษาพาทีได้นะคะ ในหน้า สามสิบสาม ถึง สามสิบแปด ค่ะ นักเรียนคะ ต่อไปก็จะออกในเรื่องของอธิบายเพิ่มเติมความรู้ เรื่องมาตราตัวสะกด อันนี้เดี๋ยวครูจะมีคลิปทบทวนให้นะคะ นักเรียนไม่ต้องอ่านในหนังสือก็ได้ ต่อไปในบทที่สี่ค่ะ เรื่องอาหารดีชีวีมีสุข ก็จะออกเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือภาษาพาที หน้า สี่สิบเจ็ด ถึง ห้าสิบสอง ค่ะ และอ่านเสริมอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ คำตอบก็จะอยู่ในหน้า ห้าสิบสาม ถึง ห้าสิบสี่ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเรียนในเรื่องของการอธิบายเพิ่มเติมความรู้การผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ แล้วก็การอธิบายเพิ่มเติมความรู้คำประและไม่ประวิสัญชนี ถ้านักเรียนดูคลิปนะคะ นักเรียนก็จะได้เห็นการทบทวนในเรื่องของการอธิบายเพิ่มเติมความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตราตัวสะกด เรื่องการผันเสียงวรรณยุกต์ และเรื่องคำที่ประและไม่ประวิสัญชนี เดี๋ยวครูจะมีคลิปทบทวนให้ อยากฟังหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้ว เดี๋ยวไปชมคลิปทบทวนกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดเก้ามาตราด้วยกัน คือ มาตราแม่กอกา มาตราแม่กง มาตราแม่กล มาตราแม่เกย มาตราแม่เกล มาตราแม่กม มาตราแม่กด มาตราแม่กบ และมาตราแม่กก หากมาตราแม่กอกา คำในมาตรานี้จะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด เช่น ชัยโย ปูแสม ขา มาตราแม่กง เป็นคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด เช่น ปิงปอง แมงป่อง ร้องเพลง มาตราแม่กล คำที่อยู่ในมาตรานี้จะเป็นคำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬาเป็นตัวสะกด เช่น เพื่อน วันเพ็ญ บุญคุณ การงาน บันดาล วาน พยัญชนะที่เป็นอักษรกลางคือ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ต่อมาเป็นอักษรสูงนะครับ ส่วนพยัญชนะที่เป็นอักษรสูงนั้นได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ และปิดท้ายด้วยอักษรต่ำ พยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำประกอบด้วย คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร นี่เป็นภาพของนกกา คำว่า กา หมายถึง ชื่อนกชนิดหนึ่ง ตัวสีดำ ร้องกา กา เรามาดูกันนะครับ ว่าคำว่ากาจะผันอย่างไร คำว่ากา ผันได้เป็น กา กา ก้า กา กา คนเก่งช่วยบอกอีกทีสิครับ ว่าอักษรกลางผันได้กี่เสียงและเสียงอะไรบ้าง เฉลยนะครับ อักษรกลางผันได้ห้าเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา เช่น กา กา ก้า กา กา ต่อมาเรามาดูการผันอักษรสูงกันบ้างนะครับ คนเก่งลองบอกทีสิครับว่าภาพที่เห็นคือภาพอะไร ใช่แล้วครับ ภาพที่น้องๆเห็นคือภาพขา คำว่าขา หมายถึงอวัยวะตั้งแต่ตะโพกถึงข้อเท้าสำหรับยันกายและเดิน เรามาผันคำว่าขาพร้อมๆกันนะครับ คำว่า ขา ผันได้เป็น ขา ข้า ขา น้องๆลองบอกอีกทีสิครับ ว่าอักษรสูงผันได้กี่เสียง และมีเสียงอะไรบ้างเอ่ย มาดูเลยนะครับ ว่าตอบถูกกันหรือเปล่า เริ่มที่อักษรสูงผันได้สามเสียงคือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เช่น ขา ข้า ขา คำว่าขา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ มาถึงอักษรต่ำกันบ้างนะครับ คนเก่งช่วยบอกทีสิครับว่าภาพนี้เป็นภาพอะไร ถูกต้องแล้วครับ ภาพนี้เป็นภาพของพ่อค้า คำว่าค้า หมายถึง ซื้อขายสินค้าหรือบริการ เรามาดูกันนะครับ ว่าคำว่าค้าจะผันได้อย่างไร คำว่าค้า ผันได้เป็น คา ค่า ค้า น้องๆบอกทีสิครับ ว่าอักษรต่ำผันได้กี่เสียง และมีเสียงอะไรบ้าง อักษรต่ำผันได้สามเสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี อักษรต่ำนั้นเมื่อเราผันด้วยวรรณยุกต์เอกจะออกเสียงโท และถ้าผันด้วยวรรณยุกต์โทจะออกเสียงตรี เช่น คา ค่า ค้า จากตัวอย่างจะเห็นว่าคำว่าค่าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอก ดังนั้นจะออกเสียงโท ส่วนคำว่าค้าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี คำประวิสัญชนีคือคำที่ประสมด้วยสระอะ โดยมีรูปประวิสัญชนีปรากฏให้เห็นชัดเจน เวลาอ่านจะออกเสียงอะเต็มเสียง เช่น กระจก ออกเสียงว่า กระจก น้องๆลองออกเสียงตามนะครับ กระจก กระทะ ออกเสียงว่า กระทะ มาออกเสียงคำนี้กันนะครับ กระทะ กะหล่ำปลี ออกเสียงว่า กะหล่ำปลี คนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะครับ กะหล่ำปลี มะระ ออกเสียงว่า มะระ มาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะครับ มะระ นีครับ คำที่ไม่ประวิสัญชนี คือคำที่มีตัวอักษรออกเสียงอะ แต่ไม่มีรูปประวิสัญชนีปรากฏให้เห็น เวลาอ่านจะออกเสียงอะกึ่งเสียง เช่น ทหาร ออกเสียงว่า ทหาร ถนน ออกเสียงว่า ถนน ฉลาม ออกเสียงว่า ฉะหลาม ขนุน ออกเสียงว่า ขะหนุน เมล็ด ออกเสียงว่า มะเล็ด เรามาออกเสียงคำเหล่านี้พร้อมๆกันนะครับ ทหาร ถนน ฉะหลาม ขนุน
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนกับการได้ทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกด การผันเสียงวรรณยุกต์ อีกทั้งในเรื่องของคำที่ประและไม่ประวิสัญชนี เข้าใจเพิ่มขึ้นใช่ไหมล่ะคะนักเรียน ต่อไปนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบให้ดี จะได้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะครูก็ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำแบบทดสอบ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียนทุกคน โชคดีนะคะ